หนึ่งตัวสายเจาะดอกวันนี้ครับเราไปลุยกันที่ทางด้านศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่น สอง ครับตีสองครับ เอ ซี อักมาสองครับทีมอันดับ สิบห้า ของตารางครับเปิดบ้านครับพบทางด้านอาแจกเยาวชนครับทีมอันดับ สิบหก ของตารางครับห้าเกมล่าสุดนะครับของทางด้านอักมาเยาวชนครับเจ้าบ้านครับชนะ หนึ่ง เกมครับเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม เกมครับนัดที่แล้วเนี่ยก็ปลดล็อกนะครับในการบุกเอาไปชนะทางด้าน เอส ซี คัมบูได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับในฝั่งทีมเยือนครับอาแจกเยาวชนครับห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะ สี่ เกมครับแล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านโลดา เจ ซี ครับไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นทีมเยาวชนนะครับทั้ง สอง ทีมยักษ์ใหญ่ของทางด้านฮอลแลนด์นะครับวันนี้โคจรมาเจอกันครับแถมอันดับในใกล้เคียงสูสีนะครับในเรื่องฟอร์มนะครับถ้าวัดจากมาตรฐานฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านทีมเยือนครับอาแจกเยาวชนนี่ดูดีกว่านะครับแต่ถ้าการเล่นนอกบ้านของทางด้านอาแจกเยาวชนครับยังไม่ดีพอครับผม เจ็ดเกมที่ผ่านมาครับยังไม่ชนะใครเลยครับแล้วก็แพ้นะครับติดต่อกันถึง ห้า เกมครับแถม head to head ครับห้าเกมที่ผ่านมานี่อักมาเยาวชนนี่ดูดีกว่าครับเก็บชัยชนะไปถึง สี่ เกมครับแล้วก็เสมอ หนึ่งครับอาแจกเยาวชนนี่ยังไม่สามารถชนะทางด้านอักมาเยาวชนได้เลยครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาครับเกมวันนี้ครับอักมาเยาวชนครับได้เล่นในบ้านครับแถมโมเมนตัมนี่เป็นต่อนะครับเจาะดอกวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทางด้านอักมาเยาวชนได้เลยครับก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยครับให้กำลังใจครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับกับสายเจาะดอกครับผม